พี่หนุ่มมาแนะนำพวกเราแล้วกันนะเนาะช่วงนี้เนี่ยการปล่อยสินเชื่อของแบงค์เนี่ยมันยากขึ้นนะครับยากขึ้นยากกว่าเมื่อหลายๆ ปีที่แล้วนะพี่หนุ่มก็เลยจะมาแนะนำพวกเราให้มาเตรียมตัวกันก่อนนะอันที่หนึ่งเลยเนี่ยพี่หนุ่มอยากให้พวกเรานะครับก่อนที่จะไปขอสินเชื่อเนี่ยให้พวกเราพรีวงเงินเราก่อนนะครับก็เตรียมเอกสารเตรียมสลิปเงินเดือนเตรียม statement อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรายได้ของเราเนี่ยไปที่แบงค์ไปดูก่อนว่าเราเนี่ยกู้ได้เท่าไหร่ถ้าเราอยากจะกู้ร่วมนะครับหรือว่าอยากจะให้พ่อให้แม่ให้แฟนพวกนี้มากู้ร่วมได้นะครับมาช่วยกันผ่อนนะครับก็ให้ชวนกันไปนะครับไปพรีวงเงินก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมันกู้ได้เท่าไหร่กู้ได้ล้านกู้ได้2 ล้านเนาะไปข้อที่1เลยนะครับก่อนจะไปข้อ2เนี่ยพี่หนุ่มอยากจะให้เราเนี่ยเน้นข้อตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งหาบ้านนะครับพรีวงเงินก่อนอย่าเพิ่งหาบ้านนะพรีวงเงินก่อนแล้วก็มาดูก่อนจะไปข้อ2เนี่ยพี่หนุ่มเน้นข้อนี้ก็คือ ให้เราดูความสามารถในการผ่อนของเรานะครับว่าเรากับแฟนหรือเรากับพ่อกับแม่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเราผ่อนกันไหวเนี่ยเดือนละเท่าไหร่เพราะมันผ่อนระยะยาวนะครับ30 ปี 40 ปีย้ำนะครับมาดูว่าเราผ่อนไหวขั้นต่ำอยู่ที่เดือนละเท่าไหร่เดือนละ 7,000 เดือนละ 8,000 เดือนละหมื่นกว่านะครับดูข้อนี้ก่อนทีนี้พอเราไปพรีวงเงินเรียบร้อยเราดูว่าเราผ่อนไหวเดือนเท่าไหร่เราค่อยไปดูบ้านนะครับดูให้เกิด passion ก่อนนะครับโดยการ passion ก่อนนะครับว่าเอ้ยให้มันเจอบ้านสวยๆบ้านทำเลดีๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นการกระตุ้นให้เราอยากจะมีบ้านนะครับทีนี้เราก็มาดูที่ข้อ2เนาะหลังจากนั้นเราดูแล้วเนี่ยเราจะเตรียมตัวเนี่ยให้ไปดู บัญชีของเรานะครับให้ตัวเลขเข้าสวยๆบัญชีเงินเดือนนะครับไม่ใช่ว่าพอเงินเดือนออกปุ๊บก็ไปกดมาซะเรียบร้อยเลยก็ปล่อยให้มันค้างอยู่ในบัญชีก่อนนะครับให้มันอุ่นๆก่อนนะฮะไม่ใช่ว่ากดมาหมดเลยอันที่3พวกเราเนี่ยเตรียมตัวกันไว้นะครับเตรียมตัวเงินเก็บออมกันไว้สักหน่อยนะครับเตรียมไว้สักก้อนหนึ่ง50,000 100,000ก็จะดีนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าไปช่วยเพิ่มสกอร์เพิ่มน้ำหนักให้เอกสารเอาไว้โชว์แบงค์ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะเพราะบางหลังมันก็กู้ได้เต็มแต่บางหลังก็อาจจะกู้ไม่ได้เต็มนะอาจจะต้องดาวแล้วก็ใช้เงินออมของเราเนี่ยดาวไปก็จะทำให้เราเนี่ย กู้น้อยลงแล้วก็กู้ได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่4ภาระต่างๆนะครับอย่าให้มีนะครับบัตรเครดิตถ้าเป็นไปได้พี่หนุ่มอยากให้พวกเราชำระเต็มทุกๆเดือนเลยจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับสลิปเงินเดือน statement ใบรับรองต่างๆนะครับเตรียมมายื่น กับธนาคารนะครับก็ฟังดูเหมือนง่ายๆเนาะแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็คงไม่เกินความสามารถของพวกเราเนาะ ที่จริงมันก็มีอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับในการขอสินเชื่อบ้านนะครับส่วนพวกเรามีความคิดเห็นยังไงติดปัญหาอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวพี่หนุ่มมาตอบให้นะครับ